ครับผมกลับมาอีกครั้งกับ NatZilla นะครับผมก็ครั้งนี้เราจะมารับช็อกโกแลตจากหนู Anne Bonny และก็ Mary Read นะครับผมคาร์ด Archer โอเค เดี๋ยวรับกันเลยดีกว่า ใช้เอ่อเหรียญช็อกโก้ธนูหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นนะครับผมโอเคเข้ากันเลยอ๋อชื่อช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตธรรมดาเออช็อกโกแลตธรรมดาเลยมันเขียนโอเคเข้ากันเลยแต่มีเครื่องหมาย question mark นะก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันโอเครู้สึกได้ถึงลางสังหรณ์อันหวาน master master อยู่หรือเปล่าแมรี่นะครับผมอยู่ซูซี่อยู่นะอ่าเขายังชั่วถ้าเกิดไม่อยู่แล้วก็เนี่ยคงเสียใจแย่เลยอะมอไอแบบเนี้ยมันต้องแบบว่าเก็บไว้ก่อนสิเอาล่ะ master พอจะมีเวลาอยู่หรือเปล่าแมรี่เออเอิมเอิมคือว่าอันนี้ช็อกโกแลตอะก็เป็นวันวาเลนไทน์เอิมแบบพวกเราทำกันเองเลยนะโอ้โหใส่ชุดว่ายน้ำทำช็อกโกแลตดีจังเลยขอบคุณมากเลยดีใจจังเลยอะค่อยยังชั่วอะแล้วก็นะตอนที่กินช็อกโกแลตอันเนี้ยอยากจะให้ระวังตัวอย่างหนึ่งถึงจะบอกอย่างนั้นก็เรื่องง่ายๆนะเวลากินช็อกโกแลตเนี่ยขอให้กินทีละนิดทีละนิดนะก็แบบพอกินเข้าไปทีเดียวเยอะๆเนี่ยมันจะไม่ดีต่อสุขภาพโอ้โหเป็นห่วงสุขภาพ master ด้วยถ้าฉะนั้นขอตัวก่อนนะคะฉันเนี่ยยังรออยู่นะรออะไรรออยู่นะงั้นลาก่อนเออใส่กับดักอะไรไว้หรือไอ้นี่มันกุญแจห้องเดี๋ยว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 ให้บุกห้องเหรอจ๊ะโอเคก็ช็อกโกแลตธรรมดาแต่มีเครื่องหมาย question mark นะครับผมโอเคโอเคครับขอจบวิดีโอแค่นี้ครับแล้วกันนะครับสวัสดีครับ